เวลาที่เราได้ใช้โต๊ะเลื่อยดีๆความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเรากำลังทำงานมันลดน้อยลงจริงๆนะครับ มันรู้สึกเหมือนเรากำลังเล่นของเล่นอ่ะมันรู้สึกสนุกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆ นี่คือโต๊ะเลื่อยประเภท cabinet saw ของ NOTOTEC นะครับ มากับมอเตอร์ 220 โวลต์ 3 แรงม้านะครับ เวอร์ชันนี้ชุดเครื่องในจะมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เหมือน 2 เวอร์ชันแรกเลย ตัวนี้หน้าท็อปจะเป็นเหล็กหล่อทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหน้าท็อปหลักแล้วก็หน้าท็อปเสริม ความสูงอยู่ที่ 91 เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างของโต๊ะเนี่ยอยู่ประมาณ1เมตร6เซน ความลึกอยู่ประมาณ 68.5 เซนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่เหลือจากรั้วออกไปเนี่ยสามารถทำหน้าท็อปเสริมได้ประมาณ 56 เซนอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถไปทำหน้าท็อปเสริมได้เองนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับคือจะมีชุดดูดฝุ่นด้านบนของใบเนี่ยซึ่งเดินท่อต่อร่วมไปกับชุดดูดฝุ่นด้านล่างมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องไป modify เองแล้วเขาเดินท่อมาให้ทั้งระบบเลยข้อต่อท่อดูดฝุ่นต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับเสียบเข้าออกได้สะดวกมาก ตัวนี้ก็จะมีแผ่น insert plate มาให้ถึง 2 อันเลยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มสำหรับใบธรรมดานะครับแล้วก็ใบ dado ที่เป็นใบ stack เรียงซ้อนกันหนาๆเพลามีขนาด5/8ครับหรือ 5 หุนรองรับใบคุณภาพสูงจากต่างประเทศครับเพลาของเขาเนี่ยก็คือให้มายาวมากนะฮะพอที่จะใส่ใบ dado ได้เต็มเซตเลยแหละ ชุดรั้วและรางรั้วก็จะมาเป็นเหล็กกล่องแล้วนะครับจะไม่ใช่อลูมิเนียมเหมือนเวอร์ชั่นก่อนๆแล้ว ก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้วฮะแต่ว่าก็จะแข็งแรงมากขึ้นมีความลื่นมากขึ้นนะครับระยะยืดสุดของรั้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 82 เซนนะครับแล้วก็รั้วมีความแข็งแรงมากพอล็อกแล้วนี่คืออยู่ปึ๊กเลย ข้อดีของพวกโต๊ะแพงๆอะครับคือเราซื้อมาเราใช้งานได้เลยไม่ต้องไป modify ปรับปรุงอะไรต่อนะครับซื้อมาใช้ได้เลยตัวสเกลบอกระยะของรั้วก็ทำออกมาได้ดีมากครับคือพอ set up จบแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ตลับเมตรอีกเลยนะ ใช้สเกลนี้แทนตลับเมตรได้เลยครับอยากตัดเท่าไหร่มาตั้งที่สเกลตรงนี้ได้เลยฮะสวิตช์เป็นแบบ safety switch นะครับป้องกันการเปิดสวิตช์ทิ้งไว้ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็มีแป้นปิดขนาดใหญ่ปิดเครื่องได้สะดวกมากฮะ รุ่นปรับปรุงใหม่นี้พวงมาลัยจะอยู่ด้านหน้าทั้ง 2 อันเลยนะครับก็คืออันซ้ายเนี่ยเอาไว้ปรับใบขึ้นลงนะครับลื่นมากแล้วก็อันขวาเนี่ยเอาไว้ปรับใบเอียงซ้ายนะฮะ NOTOTEC รุ่นนี้จะเป็นใบเอียงซ้ายนะครับเหมาะกับการใช้งานร่วมกับรั้วคือมันจะไม่เอียงเข้าหารั้วนะครับ ส่วนเข็มชี้องศาถ้ามันผิดเพี้ยนเราสามารถปรับตั้งได้จากด้านหน้านี้เลยนะครับ ร่อง miter slot เป็นแบบมาตรฐานรองรับการใช้งานกับอุปกรณ์เสริมเทพๆจากต่างประเทศอีกมากมายเลยครับ ตัว miter gauge ทำออกมาได้ลื่นดีครับสามารถปรับองศาได้แต่อาจจะต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดหน่อยนะฮะเพื่อการใช้งานที่มันดีขึ้นอุปกรณ์เสริมที่เห็นอยู่ในคลิปนี่คือต้องซื้อเพิ่มนะครับไม่ได้มีให้ไปกับตัวเครื่อง เพื่อนๆต้องมีการ mark แล้วก็เจาะรูเพื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมนี้ด้วยนะครับ ต่อไปพาไปดูวิธีการตั้งค่าสเกลของรั้วซอยกันบ้างนะครับให้เราหาไม้มาชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วเราลองตัดดูเลย นะครับพอตัดได้เท่าไหร่เราวัดดูฮะอย่างเนี้ยตัดได้10เซนกับอีก3มิล ผมก็ไปตั้งที่สเกลเลยครับว่าให้10เซน3มิลตามที่เราตัดได้ นะเท่านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอสเกลมันเป๊ะแล้วเนี่ยคุณสามารถใช้รั้วเนี่ยเป็นตัวกำหนดความยาวในการตัดไม้ได้ด้วยนะ อย่างในคลิปที่ผมทำเลยฮะเราปลดรั้วออกมาแล้วก็ เนี่ยใช้รั้วเป็น stopper ในการกำหนดระยะของไม้ที่เราจะตัดได้ด้วย เท่ากันทุกชิ้นเลย ระบบเก็บฝุ่นด้านบนด้านล่างที่ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำงานได้ดีมากครับเก็บฝุ่นได้แบบได้ดีเลยฮะ แทบจะไม่มีฝุ่นออกมาเลยครับแต่ว่าที่เห็นบนหน้า top มันมีฝุ่น ออกมาอยู่บ้างเนี่ยคือมันเกิดจากท่าที่เราเฉือนนะฮะเฉือนบางๆเนี่ยท่านี้ฝุ่นจะเยอะมาก ก็เลยมีฝุ่นหลุดออกมาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่คือดูดเก็บไปได้เยอะเลยแหละนะครับ